อ่าก็ขอกราบสวัสดีครับเพื่อนๆ Cookie Run Kingdom ทุกคนนะครับ อ่าวันนี้นะครับแอดจะมาบอกนะครับอ่าวิธีการหานะครับ การหาผงอัพ skill อ่าผงอัพ skill นะครับ ก็เราไว้สำหรับอัพคุกกี้นะครับอ่าเช่นตอนนี้นะครับมีชะเอมนะ อ่าแล้วก็เลเวลนะครับทางขวามือนะเลเวลสามสิบนะครับ นี่ครับ ใช้หก หกการอัพนะครับหกถุงนะ ตอนนี้ก็พลังหมื่นห้าแปดเก้า หนึ่งห้าแปดเก้าแปดนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าถ้าเราอัพอีกเลเวลหนึ่งพลังมันจะขึ้นไหมนะครับ โอเค ก็หนึ่งหกหนึ่งแปดแปดนะครับ เห็นไหมก็ขึ้นมา ประมาณสองร้อยอ่ะถือว่าเยอะอยู่นะครับว่าไว้เอาเพิ่ม ซี พี ได้นะครับ อ่ะวิธีการตามหาให้คุ้มนะครับ ก็นี่ครับ ก็มันจะมี ไอ้ dungeon พิเศษดูครับ dungeon วันอาทิตย์นะครับ ก็นี่ครับ อ่า เป็น dungeon นะครับ ผู้ลงทัณฑ์เขาวงกตนะครับ ก็เราลงนะครับ อ่า มันจะให้นะครับ อ่าผง skill อ่า ทุก อ่า คุกกี้เลยครับ อ่า skill โจมตี skill บวกกับ skill heal มันให้หมดนะครับ อ่ะ โอเค เดี๋ยวมาลองเล่นให้ดูแล้วกันนะครับ ตอนนี้ก็ถึงเลเวลหกเลยนะครับ ไม่รู้จะไหวเปล่าหรือเปล่าครับ อ่ะ เดี๋ยวลอง สู้ดูเผื่อไหว โอเคนะ <laughs> ขออภัยนะความกระตุกนะครับ อืม น่าจะไหวอยู่นะ ก็แนะนำนะครับ อ่า วันอาทิตย์นะ จะหาผง skill คุ้มที่สุดแล้วนะครับ ก็เราก็มาตีได้นะครับ มีทุกสายนะครับ <laughs> มันจะให้เยอะนะครับ แนะนำนะครับ อ่า ใครมีเพชรนะ ต้องเอามาลงทุนดูนะ อ่า อัพ ซี พี อัพอะไรได้นะ ถือว่าคุ้มอยู่นะ เฮ้ย ไหวเปล่าเนี่ย อื้อหือ เกือบตายครับเมื่อกี้ โอ้โห ไปแล้ว S ไปแล้ว <laughs> แอดไม่มีตัวแท้งดีนะครับ อื้อหือจะผ่านไหมเนี่ย โอเคผ่าน โอ้โห เกือบ เห็นไหมครับ จะได้ทุก ไอ้ทุกผงเลยนะครับ ถือว่าคุ้มอยู่นะครับ ก็ตามนี้นะ ถามว่า skill สำคัญไหม มันก็สำคัญนะครับ คือเอาไปอัพ เป็น skill คุกกี้นะครับ เพิ่มพลัง ซี พี นะ อ่ะ แบบธรรมดาก็มีนะครับ อ่า เราต้องใช้เติม หนึ่งพัน นะครับ หนึ่งพัน เพชรนะ ในการ เติมนะครับ ก็ถามว่าคุ้มไหมครับ คุ้มต่อการลงทุนนะครับ เพราะว่า skill พวกนี้มันจำเป็นนะครับ ต่อการอัพตัวละคร ซี พี นะครับ ก็ตามนี้เลยนะ โอเค เดี๋ยวก็อ่ะ ลงทุนซื้อแล้วกัน อย่าไป <laughs> เสียดายเพชรนะครับ ก็เอามาลงตรงนี้ได้นะครับ โอเค ขออภัยในความกระตุกนะครับ เกมไม่ยอมแก้นะครับ อ่า พวกมือถือที่ใช้ ซี พี ยู Snapdragon นะ อ่า มือถือแอดก็แรงอยู่นะครับ อ่า เป็น Snap แปดห้าห้า นะครับ แรมแปดนะครับ เล่นเกมอื่นไม่กระตุกนะ พอมาเกมนี้ก็กระตุก ทาง อ่า ทีมงานเขาไม่ยอมแก้ครับ ทาง จี เอ็ม นะ ก็งงเหมือนกัน <laughs> เหมือนแกงอะ แกงพวกใส่ Snap อะ <laughs> ก็แนะนำนะครับ ถ้าไหวก็ให้เล่นซ้ำนะครับ อย่าไปฝืนด่านสูงๆนะครับ เมื่อกี้ก็เกือบตายนะครับ เลยลดระดับขั้นมานะ เห็นไหม ก็ตามนี้เลยครับ ได้อย่างละสามนะ ถือว่า อืม คุ้มอยู่นะ ได้ทุกอย่างเลยนะครับ นี่ครับ มันจะกระตุกช่วงเข้าเกมนะครับ แต่ว่าพอไปหลังๆมันก็ไม่กระตุกนะ เหมือน มันไม่ support นะครับ มือถือ Snap มาไม่รู้เป็นอะไร งงเหมือนกัน แต่ถ้าเป็นอ่า ยี่ห้ออื่นนะ เหมือนซัมซุงหัวเว่ยนะ อ่า ใช้รุ่นกลางๆอ่ะ ซี พี ยู กลางๆมันไม่กระตุกนะครับ แต่พอมา Snapdragon โอ้โห กระตุก ทุก ซี พี ยู เลย นอกจาก แปดหกห้า นะครับ ที่รุ่น top ๆอ่ะ อ่ะ ก็ฟาร์มไปเรื่อยนะ หนึ่งพันเพชรได้ครบทุกอย่าง ก็มันก็ไม่ขาดทุนนะ ก็โอเคนะ อ่ะ ได้ไว้ฮะ แปด skill นะครับ อย่างละสามคุ้มนะครับ ได้ครบนะครับ นี่ครับ มันจะกระตุกช่วง นี่ครับ แรกๆนะ ไม่เป็นอะไร ส่วนการฟาร์มก็วันอาทิตย์นะครับ มันจะแจกอะนะ อ่า มันจะแจกฟรีสามครั้งนะครับ อ่า monster นี้จะอัพผง ทุก อ่า ทุกคุกกี้นะครับ ที่เป็น support โจมตีมีครบนะครับ เฉพาะวันอาทิตย์นะครับ ส่วนวันอื่นมันก็สุ่มครับ สุ่มเรื่อยๆนะ แต่วันอื่นถ้าใช้เพชรซื้อก็สามร้อยเพชรนะครับ แต่ถ้าอันนี้คือมันรวมทุก skill ไงใช้หนึ่งพันเพชร มันก็คุ้มของมันอยู่นะครับ เราก็ไม่ต้องไปฟาร์มวันอื่นนะครับ เก็บรวดเดียวไปเลย อ่ะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็แอด ขอเพียงไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ